เห็นหมวกของฉันไหม อ่า ไหน ดูตั้งแต่หน้าแรกเลย นี่หน้าแรก จอห์น คาสเซน เรื่องและภาพพี่นานะแปล นี่เจ้าหมี หมวกของฉันหายไป ฉันอยากได้หมวกคืน หืม เห็นหมวกของฉันบ้างไหม ไม่ ฉันไม่เห็นหมวกของเธอเลย ครับ ขอบคุณนะ เห็นหมวกของฉันบ้างไหม ไม่ ฉันไม่เห็นหมวกแถวนี้เลยสักใบ ครับ ขอบคุณนะ เห็นหมวกของฉันบ้างไหม ไม่ มาถามฉันทำไม ฉันไม่เห็นนะ ฉันไม่เคยเห็นหมวกที่ไหนทั้งนั้น กระต่ายอย่างฉันไม่มีทางขโมยหมวกหรอกนะ อย่ามาถามอะไรฉันอีก ครับ ขอบคุณนะ อันนี้อะไร อะไร เอ้ย แต่เจ้าหมีไม่เห็น เห็นหมวกของฉันไหม ฉันไม่เห็นอะไรเลยทั้งวัน มัวแต่พยายามปีนก้อนหินก้อนนี้ ฉันช่วยอุ้มเธอขึ้นไปไว้ด้านบนดีไหม ดีเลย ขอบคุณนะ อืม อุ๊ย เจอใคร เจ้างู เห็นหมวกของฉันบ้างไหม ฉันเคยเห็นอยู่ใบหนึ่ง เป็นหมวกทรงกลมสีฟ้า หมวกของฉันไม่ใช่แบบนั้น ขอบคุณนะ ครับ เห็นหมวกของฉันบ้างไหม อ้าว เจ้านี่บอกว่า หมวกแปลว่าอะไร ขอบคุณนะ ครับ ว้า ไม่มีใครเห็นหมวกของฉันเลย ถ้าฉันไม่ได้เห็นมันอีกเลยล่ะ ถ้าไม่มีใครได้เห็นมันอีกเลยล่ะ โธ่ เจ้าหมวกน้อยฉันคิดถึงหมวกเหลือเกิน เป็นอะไรหรือเปล่า หมวกของฉันหายไป แล้วไม่มีใครเห็นเลย แล้วหมวกของเธอเป็นแบบไหนล่ะ เป็นหมวกสีแดงที่มีปลายแหลมและ และอะไร และอะไร เฮ้ย ฉันเห็นมันแล้วนี่ อยู่ไหนนะ ตอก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  ไปไหนอ่ะ มันไปไหน เจ้าหมีรีบไปไหน
วิ่งไป นี่
เจอยัง เธอ เธอขโมย เธอขโมยหมวกของฉันไป อยู่กับใคร
ตาย
ตาย ว้าย แล้วยังไงดี ตาแนว จ้องหน้ากันแล้ว
เร็ว ต้องหน้ากันเลย
เอ้ย
ต้องหน้ากันเลย
ฉันรักหมวกของฉัน อุ๊ย ใครมาถามเจ้าล่ะ กะ
อร่อย
กระรอก ขอโทษนะ เธอเห็นกระต่ายสวมหมวกอยู่แถวนี้บ้างไหม ไม่ มาถามฉันทำไมฉันไม่เห็นนะ ฉันไม่เคยเห็นกระต่ายตัวไหนทั้งนั้น หมีอย่างฉันไม่มีทางกินกระต่ายหรอกนะ อย่ามาถามอะไรฉันอีก ค่ะ ขอบคุณนะ เนียวสรุปมันกินกระต่ายหรือเปล่าเนี่ย อืม จบแล้ว
อืม
ขอบคุณชิคกี้ปัก
อืม
อุทยานการเรียนรู้ เจ้าหมีทำหมวกหายไปและคิดว่าคงไม่มีใครได้เห็นมันอีก แต่เดี๋ยวก่อน เจ้าหมีเห็นหมวกของเขาแล้วนี่ อยู่ที่ไหนนะ
ที่กระต่าย
กระต่ายเหรอ โอเค เดี๋ยวติดตามเล่มต่อไปนะครับ บาย